สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ แดดล่มฝนล้มตกเราก็ออกมา test รถกันนะครับ วันนี้ผมอยู่บน Strom Chimpanzee นะ ก็ชาร์จแบตมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จริงๆก็วิ่งทดสอบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับ Chimpanzee ตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ย มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อ๋อมอเตอร์แรงกว่าตัว Storm Gorilla นะ Storm Gorilla มันอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์ นี่คือตัวที่ผมได้มา test ทดสอบกันนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Monkey นะ สามารถต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ วงล้อเป็นขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ยางรัดมาด้วย Timsun หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอะ feeling ในการขี่ผมว่าดีกว่า Gorilla นะสำหรับวงล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตู้ปลาเหมือนเดิมนะครับ ระยะเบรกก็ดูเหมือนเขาก็แก้ไขมานะ ของเดิมถ้าใส่พวกลำโพงบลูทูธเข้าไปมันจะเอียงๆ อันนี้ไม่เป็น <coughs> ตัวรถมีลำโพงบลูทูธนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าจะไม่มีตัวเสียงสังเคราะห์นะครับ ไม่เหมือน Monkey นะ Monkey มีเสียงสังเคราะห์ อันนี้จะไม่มีนะครับ ตอนนี้ที่ผมขับอยู่เนี่ยอยู่ในโหมด speed limit ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเกียร์หนึ่งมาลอง test กันแล้วกันนะว่าตัวเกียร์หนึ่งหรือ speed limit หนึ่งเนี่ยได้ความเร็ว จี พี เอส จริงๆเท่าไหร่นะ ผมก็ยังไม่เคยจับจริงๆนะว่าว่ามันได้ความเร็วเท่าไหร่กันแน่นะ ลองขี่เฉยๆนะครับ แต่ feeling ผมว่าใช้ได้ครับ แต่ถ้าถามผมผมชอบ feeling ของตัวเอ่อ Monkey มากกว่า กล่องของ Monkey น่าจะดีกว่านะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น อี เอ็ม ตัว Monkey เป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบมั้ง ตัวนี้น่าจะร้อยไหมผมจำไม่ได้ แต่ที่ชอบจริงๆเลยคือตัว Gibbon นะ มันไม่ได้แรงมากนะ แต่ว่า feeling การขับคือโคตรดี ผมมองตรง แม่งโคตรดีเลย คิดถึงเลยทั้งช่วงล่าง ทั้ง feeling ของการขี่การแบบบิดคันเร่งนี่คือมันให้ feeling รถน้ำมันชัดๆ แต่ว่าความเร็วเนี่ยคือ ขึ้นได้เร็วแบบสไตล์รถไฟฟ้า เพราะรถรถไฟฟ้ามันจะชอบเป็นแบบนี้ บิดปุ๊บแล้วมันก็พุ่งออกไปเลย มันคุมรอบยากอ่ะ อันนี้คือ speed limit หนึ่งนะครับ ผมลองแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวลอง ความเร็วหน้าไมล์ตอนนี้นะ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเอื่อยๆนะ ตอนนี้ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า จี พี เอส อยู่ สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบแปด หน้าไมล์ห้าสิบ จี พี เอส สี่สิบสี่ หน้าไมล์ห้าสิบเอ็ด จี พี เอส สี่สิบหก จริงๆแล้วขี่ในกรุงเทพเรื่อยๆ สบายๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าบนถนนใหญ่เนี่ย เกียร์หนึ่งก็น่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าอัตราเร่งมันขึ้นช้าไปหน่อย คันนี้ก็คือ combine brake เหมือนกันนะครับ แต่ว่า combine brake ที่ ล้อหลังนะ ก็คือเบรกหลังล้อหน้าเบรกด้วยนะครับ เหมือนกับตัว Monkey อะ Monkey ก็ combine brake ที่ล้อหลังนะครับ เนื่องจากว่าดิสเบรกหน้ามันค่อนข้างใหญ่อะ เบรกแล้วเดี๋ยวมันพานจะล็อกเอา อันนี้ลองไปก่อนนะสำหรับตัวความเร็ว speed limit ที่หนึ่งนะครับ หน้าไมล์ห้าสิบสี่ จี พี เอส สี่สิบเก้าโอ้ยผมว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวค่อยไปลอง speed limit สองเกียร์สองดูนะว่าได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เกียร์หนึ่งก็จะนุ่มๆหน่อย บิดแล้วจะไม่ใช่แบบกึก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 กระตุกอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นมันคุมรอบยากเอาจริงๆ เพราะเวลาเราขี่มันจะกระตุกกระตุกกระตุกใช่ไหม หลายคนใช้วิธีการแบบว่าเปิด cruise control เอานะครับ คันนี้มี cruise control อยู่ตรงนี้นะ เกียร์ถอยหลังอยู่นี่ อ่าไป test ตอนกลางวันไม่ไหวร้อน ยังไงเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้หาทาง test ตอนกลางคืนเรื่องของไฟให้ดูแต่ผมลองคร่าวๆแล้วนะ ไฟมันก็กระจายใช้ได้ครับ แต่ไฟมันจะฟุ้งๆหน่อยนะผมว่านะคือมันกระจายไม่โฟกัสเข้าที่ควรอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ต่ำนะ อลองดูแล้วกันครับอันนี้ speed limit ที่หนึ่งนะเกียร์หนึ่งดูซิความเร็วได้เท่าไหร่ครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหนักแปดสิบสี่นะ ความเร็วปลายน่าจะได้ประมาณนี้แหละห้าสิบแปด จี พี เอส อยู่ห้าสิบสองนะครับ อืมได้เท่านี้แหละ จี พี เอส ห้าสิบเก้าแล้ว จี พี เอส ห้าสิบสาม เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่ง เฮ้ยหกสิบ แต่ จี พี เอส ก็ยังห้าสิบสามอยู่นะ อ๋อ จี พี เอส ห้าสิบสี่ไว้เมื่อกี้แป๊บๆแล้วแนวว่า diff อยู่หกนะครับ diff อยู่หก ถ้าเกียร์หนึ่งนะลองเกียร์สองดีกว่า เกียร์สองไป ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้เกียร์สองแล้วนะครับ รถไฟฟ้าบางทีบิดเร็วๆมากๆเนี่ยกล่องตัดก็โดนมาแล้วนะผมมันร้อนอ่ะ จี พี เอส เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดหน้าไมล์แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดหน้าไมล์เจ็ดสิบแปด diff ประมาณเก้าครับ ประมาณเก้า ไปไปเลย test กันที่เดิมครับที่เดิม ซึ่งถ้ามันแบบว่ามันร้อนขนาดนั้นก็ ก็ปิดเปิดเบรกเกอร์ครับแต่ถ้ามันร้อนที่ตัว บี เอ็ม เอส แบตเตอรี่นี่คือจบนะ <laughs> รอให้มันแบบเย็นก่อนนะมันถึงจะกลับมาขี่ได้อันนี้หมดสภาพบอกตรง ผมเคยเจอกับนิว ขี่แบบเปิดความเร็วสูงสุดตลอดเวลาตอน test อะ เรียบร้อยพัดลมเป่าระบายความร้อน ตัวแบตเตอรี่งู <laughs> ไปไหนไม่ได้ ต้องรออ่ะจริงๆอืมใกล้รถแม่งก็น่ากลัวว่ะ แซงดีกว่า ถนนแจ้งวัฒนะนี่ก็ไม่เสร็จสักทีนะ แถวนนท์นี่คือแบบว่า ตรงเส้นติวานนท์นี่คือแบบเสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วนะเขารื้อพวก วัสดุ พวกก่อสร้างอะไรออกไปแล้วฝั่งหนึ่ง ก็ดีขึ้นเยอะ ไม่ไหวแต่วันก่อนนี่คือแบบว่าตรงเส้น แถวราชพฤกษ์ปะที่เขาแบบทำทาง ไปเลนหนึ่งเลยอ่ะโหคนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองแถวนนท์ รถมันโคตรติดไปทำวันธรรมดาโหคิดได้ไง จริงๆมันควรจะฟ้องร้องพวกผู้รับเหมานะ คือ จริงๆเขาก็รู้แหละแต่เขาไม่สนไง เขาจะทำไง ตำรวจควรจะไปจัดการนะอย่างเงี้ย เหมือนแบบทำให้การจราจรติดทีเวลารถเสียเนี่ยแหมเร่งจังให้แบบว่า เคลื่อนย้ายรถไม่งั้นจะโดนค่าปรับเนี่ยทีอย่างเงี้ยไม่ปรับวะเอาจริงๆ <laughs> พูดแล้วของขึ้นเว้ย <laughs> อ่าไป ตอนนี้เกียร์สองนะครับ ความเร็ว เจ็ดสิบเก้านะครับไมล์เมื่อกี้เจ็ดสิบเอ็ด จี พี เอส ผมยางหน้าผมเติมมายี่สิบเก้านะครับยางหลังสามสิบสองนะครับ เนต้าวีครับ คนใช้เยอะนะ กลายเป็นว่าโวลอ่ะหายไปเลยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ เนต้าวีรวมภาครัฐช่วยแล้วเหลือห้าแสนกว่าผมว่าแม่งคุ้มนะ ขับแบบว่าแทนอีโคคาร์ไปเลยอ่ะ เพราะทุกวันนี้รถอีโคคาร์คือไม่เห็นแล้วนะ คือป้ายแดงไม่มีเลยอ่ะคนไปซื้อรถไฟฟ้าหมดแล้ว มันถูกดีอ่ะถ้าซื้อตัวธรรมดานะ วันก่อนผมไปลอง เอ็ม จี สี่ โอ้โหบอกตรงแม่งกิเลสจับ โคตรโดนเลยจริง ตอนนี้นะไมล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ จี พี เอส แปดสิบสองครับ ดิฟอยู่เท่าไหร่เก้า อันนี้เกียร์สองนะ อ่า จี พี เอส แปดสิบสามนะครับ นะไมล์เมื่อกี้มีแบบๆเก้าสิบสามนะ ก็ดิฟอยู่ประมาณ ประมาณแปด สำหรับเกียร์สองนะอันนี้คือเกียร์สองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเกียร์สามดีกว่าเพราะว่ามันคงจะสุดอยู่แค่นี้แหละ ไปเกียร์สามกัน อ่าอาการดึงยังไงก็สู้มังกี้ไม่ได้นะมังกี้ดึงกว่าเยอะ เวลาที่จะใช้ความเร็วสูงๆนะแล้วถ้าใช้แบตเยอะๆมันเป็นข้อได้เปรียบนะครับมันจะจ่ายแอมป์เต็มเพียงพอต่อการทำงานของตัวมอเตอร์นะ ไม่งั้นเวลากล่องมันเรียกกำลังอ่ะแบตเตอรี่มิลลิแอมแอมแปร์มันน้อยมันไม่พอครับ ตอนนี้หน้าไมล์ ร้อยเจ็ด ร้อยเก้าแล้ว จี พี เอส เก้าสิบแปดครับหน้าไมล์ร้อยสิบเอ็ด จี พี เอส ร้อยครับ หน้าไมล์ร้อยสิบสอง จี พี เอส ร้อยหนึ่ง หน้าไมล์ร้อยสิบห้า จี พี เอส ร้อยสอง เอาจริงความเร็วแค่นี้ก็เหลือแล้ว ขี่กำลังแบบควบคุมได้ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ซัดความเร็วสูงสุดไหมรถเยอะอยู่ จะพยายามแล้วกันนะครับ หน้าไมล์ร้อยสิบ จี พี เอส เก้าสิบห้า ไม่น่าได้ข้างหน้ารถเยอะอีกอะ พอผมกลับไปขี่ ไอ้ ประกาศผมเนี่ย Honda ซี ที ไม่ อืดเป็นเรือเกลือเลย <laughs> ไหวๆขี่รถไฟฟ้าแล้วแบบทำใจยากเลย อัตราเร่งมัน ถูกมันรวดเร็วทันใจอ่ะ เดี๋ยวไปลองขึ้นสะพานสูงๆข้างหน้ากันครับ อยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ห้านะครับ อ่าดูกัน โอ้ย สองฝั่งเลย โอ้สูงไหมล่ะดูเพื่อนๆดูดิสูงไหม สะพานเนี้ยโคตรสูง ตัดไปชัยพฤกษ์ ไป บิดหมดนะผมบิดหมดนะ ผมบิดหมดปอกนะครับ จี พี เอส เก้าสิบหกหน้าไมล์ร้อยหกครับ หน้าไมล์ร้อยร้อยสี่ จี พี เอส เก้าสิบสามนี่ขึ้นสะพานสูงนะ สูงมากด้วย ดูไปยาวๆครับ ช่วงนี้รู้สึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ค่อยเยอะนะ ลงสะพานแล้ว ดูดิ ลงไปได้เท่าไหร่ ไมล์ร้อยสิบเจ็ด จี พี เอส ร้อยห้า แล้วก็ ร้อยสิบแปด จี พี เอส ร้อยหก ยกแล้วครับผม ผมว่าไหลๆก็น่าจะสักร้อยสิบเก้านะ บนหน้าปัดนะ จี พี เอส ก็น่าจะไม่เกินร้อยสิบ แม่ ใช้ได้ครับ ดีกว่า กอริลล่าเอาเลยจริงๆผมบอกเลยเติมเงินได้ก็ไปเลย Chimpanzee ครับ เพราะว่าล้อมันขอบสิบสองอ่ะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวจะลองแบบว่าศูนย์ถึงร้อยให้ดูบ้างไหม เดี๋ยวผมผ่านสะพานนี้ไปก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบได้ลองทดสอบดูเออประเภทแบบว่าจุดหยุดนิ่งเลยนะ แล้วก็บิดกระชากตัวออกไปใช้เวลาแค่ไหน จะได้ลอง feeling ดูครับ แต่ครั้นี้แบตเตอรี่มันก็จะเหมือนตัว Monkey เหมือนตัว กอริลล่านะครับแบบมันอยู่ข้างใต้ที่พักเท้ามันจะสูงหน่อย ดูเลยขึ้นสะพานสูงขนาดนี้ไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่ามันอืด ถ้าเป็น ซี ที ผมนะ <laughs> ห้อยอ่ะบอกเลย แบตเตอรี่ แปดสิบแปด นะครับ ระยะทางวิ่งมา จี พี เอส บอกว่า สิบสี่จุดเจ็ดห้า กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าไปลองศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่า <laughs> จะได้ศูนย์ถึงร้อยป่ะไม่รู้ว่ารถเยอะ ผมหาที่ก่อน ไปจอดแล้วบิดกระแทกให้ดู รอพ้นไอ้ที่เขาทำทางข้างหน้าหน่อยดีกว่า เออแถวแถวหน้าเนาะ โอ้ยกระแทก แถวนี้ดีกว่า เออตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวลอง จากจุดหยุดนิ่งนะครับ เอาแล้วนะสามสองหนึ่งไปบิดหมดนะครับผมบิดหมดนะ บิดหมดปอกนะครับ ไปเลย แล้วก็ไม่ได้หมอบนะ ปกติผมเทสผมไม่ค่อยชอบหมอบอยู่แล้วขี่แบบจริงๆนี่ความเร็วขึ้นเร็วดีนะ ร้อยที่หน้าปัด จี พี เอส แปดสิบเก้าครับ ก็ ใช้ได้ แจ๋วอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ ประมาณนี้แล้วกัน เอ่อขี่แบบที่คนเขาเขียนขี่บ้าพลังตลอดเวลาก็ไม่ไหวครับ รถไฟฟ้าเนี่ยอัดสุดตลอดเวลาเนี่ยกลัวใจ เดี๋ยวกล่องตัดแบตร้อนอะไรอย่างเงี้ย เคยผมเคยเทส <laughs> ดับแม่งกลางสะพานเลยข้างหลังเป็นรถเมล์ <laughs> กู สยอง <laughs> โบกไม้โบกมือกันจ้าละวัน เพราะมันไม่ได้บอกอะไรเราว่าเออมันกำลังจะดับแล้วนะ <laughs> อุณหภูมิมันเกินแล้วอะไรมาเนี้ย ไม่รู้เลย เดี๋ยวนี้คนใช้รถไฟฟ้าเยอะขึ้นนะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนรถยนต์นี่บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เพียบ Strom เองตอนนี้ก็มีไป co กันกับ พวกกลุ่มพิซซ่านะพวกการไฟฟ้า แล้วมีที่ไหนอีกนะที่ผมเห็น วินโนนี่ก็มีแล้วนะ Strom เนี่ย co หลายเจ้าเลยเดี๋ยวนี้ ผมได้ลอยตัว swap แบตของ Gibbon นะ บอกตรงชอบใจ Gibbon มาก ขี่โคตรดีติดใจ ก็ได้ swap แบตเยอะๆเหมือนแบบที่ไต้หวันด้วยนะโอ้โหแจ๋วเลยนะ เราไม่ต้องมานั่งพะวงว่าเออแบตจะหมดแบตจะหมด ยกแบตออก swap จบ <laughs> ไม่ต้องมานั่งกังวลดูแลเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยว่าจะเสื่อมไม่เสื่อมเหมือนเราจ่ายค่าเช่าไปไง ซึ่งมันก็โอเคอ่ะ อันนี้ดี เพราะเราซื้อแบตเอาจริงๆมันก็เหมือนกับเราก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนแบตเตอรี่ใช่ไหมเป็นเจ้าของได้ยากขึ้นแต่ถ้า swap เป็นลักษณะของการจ่ายค่าเช่าแบตเนี่ยผมว่ามันเป็นเจ้าของง่ายขึ้นแล้วก็ เรื่องของอายุแบตเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับมันมากเท่าไหร่เพราะว่า แบตมัน ก็คือแบบก็ swap ไงเหมือนเช่าอ่ะ อาจจะโอเคแหละถ้ามาคิดส่วนต่างเรื่องราคา ต่อกิโลต่อบาทอาจจะมากกว่าแต่ผมว่ายังไงก็ถูกกว่าน้ำมันเยอะครับ หลายๆเรื่องเนี่ยคนชอบพูดบอกเอ้ยรถไฟฟ้ามันแบบพอมาคุยเรื่องแบตเตอรี่มันแพง เอาเข้าจริงๆมันไม่ประหยัดกว่าน้ำมันหรอกอะไรเงี้ย แต่ผมบอกก่อนว่า ยังไงก็ประหยัดกว่านะถ้าคิดกันดีๆกับอีกส่วนหนึ่งที่เราได้คืออะไรเราได้ feeling ของการขับรถไฟฟ้า ที่รถน้ำมันให้ไม่ได้จริงๆครับ feeling นั้นคืออะไรอย่างที่ผมเคยคุยไปแล้ว การสั่นสะเทือน ของเครื่องยนต์ไม่มีครับ <laughs> เพราะเป็นไฟฟ้า เสียงเครื่องยนต์ก็ไม่มีเพราะมันเป็นมอเตอร์ เอะอัตราเร่งเนี่ย torque มาตั้งแต่รอบศูนย์ปลดปล่อยพลังเต็มที่โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าจี๊ดมาก feeling มันได้อะมันไม่เหมือนรถ รถน้ำมันอะรถน้ำมันมันต้องรอรอบใช่ไหม รอรอบเครื่องยนต์ที่เครื่องยนต์จะมีพลังงานมากที่สุด รอบที่ torque จะมามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างรถบางคันก็บอกเออสองพันรอบมาเป็น flat torque แต่สองพันถึงแปดพันรอบอะไรเงี้ย คุณก็ต้องเลี้ยงขึ้นไปให้มันจนกระทั่งถึงสองพันรอบแปดพันรอบ แรงม้าจะมามากสุดตอนห้าพันรอบอะไรเงี้ยไอ้นี่มอเตอร์มันไม่ต้องไง ตั้งแต่รอบศูนย์เนี่ยมันมาเลยเพราะฉะนั้นอัตราเร่งมันพุ่งไปเลยอยู่ที่กล่องแล้วว่ากล่องจะจ่ายกี่แอมป์ให้กับมอเตอร์ อยากบ้าพลังก็จูนกล่องก็แค่นั้น แต่อย่าลืมนะครับหลายคนที่แบบไปจูนกล่องบ้าพลังกันอย่าลืมนะ คุณจ่ายกระแสเข้าไปที่มอเตอร์จำนวนมากๆนะครับมอเตอร์มันก็เสื่อมเร็วนะ และอีกอย่างหนึ่งนะเท่าที่แบบว่าหลายคนจะลืมไปนะครับคือช่วงล่างครับช่วงล่างกับระยะเบรกอย่าลืมครับเหมือนสมัยบ้าแต่งรถกันเยอะๆแต่งกันจนมาทั้งแบบว่า บ้าพลังอ่ะแต่เบรกไม่อยู่นะครับอันตรายนะครับ เบรกไม่อยู่เนี่ย อันตรายมากนะแล้วช่วงล่างเอาไม่อยู่นี่ก็อีกเรื่องนึงนะ อยากได้ความเร็วอย่าลืมดูช่วงล่างด้วย รถไฟฟ้าก็ยิ่งเร็วก็ยิ่งกินแบตครับ สุดท้ายอ่ะ ขี่ธรรมดาแหละเหมือนทุกวันนี้สมัยตอนผมขี่ไฟฟ้าแรกๆนะโอ้โหมีเท่าไหร่ใส่หมด เดี๋ยวนี้เหรอ ขี่ไปเรื่อยๆให้แบตมันใช้ได้ยาวๆใครอยากจะวัดด้วยก็ไม่วัดแล้วเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ อ่าได้ยินเสียงแตรนะ เสียงแตรก็ดังอยู่ครับ แหมแม่เนี่ยมาอีกแล้ว Atto ทรี ขายดีมากเลยไว้ว่ามีเวลาจะไปลองทดสอบนะ สวยอะ แล้วก็ ข้างในก็ดูใหญ่ดีนะแต่เท่าที่หลายคนคุยก็คือ มัน ช่วงล่างมันเนี่ยมันย้วยๆหน่อย คือมันนิ่ม เจอ เอ็ม จี สี่ ช่วงล่างดีกว่านะครับช่วงล่างหลัง เอ็ม จี สี่ มันเป็น ไฟลิง มันเจ๋งกว่า แต่ว่าไปดูข่าวว่าตอนนี้ก็มีเขาเรียกมีอีตัว รุ่นอะไรนะ Neta S เอออีกคันหนึ่งทำเป็นสปอร์ตเลยนะ ศูนย์ถึงร้อยในสี่วิ สี่จุดห้า วิโอ้โหบ้าพลัง ราคาขายนี่เห็นว่าสองล้านนิดๆ รอดูว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าครับ Neta S บ้านเรา Neta V คนซื้อเยอะอยู่ ข้างหลังแกรนฟิลาโน่ เจอไฟฟ้าทิ้งเป็นทุ่งครับ ทิ้งเป็นทุ่ง แบตเตอรี่เหลืออยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ กับระยะทางวิ่งไป จี พี เอส ฟ้องว่า ยี่สิบห้า กิโลครับ ก็ประหยัดใช้ได้นะ ไม่เร็ว วันนี้คงเทสประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าได้ลอง feeling ของตัวรถไปแล้วนะครับ ทั้งแบบจากจุดหยุดนิ่งจนวิ่งไปทะลุร้อยเนี่ย ใช้ความเร็วขนาดนั้นกับระยะเวลาเวลาเป็น กี่วินะครับประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปดูแล้วกันนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดพรวดพลาดพรวดพลาดออกไปหรอกนะ แต่ก็ถือว่า ความเร็วใช้ได้ครับ ดีกว่ารถน้ำมันแน่นอน แล้วก็อัตราการกินพลังงานไอ้การกินแบตเตอรี่ก็เห็นแล้วว่าเออมันก็โอเคนะ วิ่งไป ยี่สิบห้า โล แบตเหลืออยู่เมื่อกี้นี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมไปแชร์กันด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะ ผมจะได้แบบว่า มีข้อเจรจาต่อรองไปคุยกับบริษัทรถอะไรเงี้ยไปขอเขามาเทสให้เพื่อนๆดู เพื่อนดูอย่างเดียวไม่กดไลค์กดแชร์ มันก็ไม่มี ยอดไปต่อรองกับเขานะครับ อีกคันที่ผมกำลังไว้จะไปลองก็คือไอ้ตัว อะไรนะเวเปอร์ ไวเปอร์ ทรงสวยดีไว้เดี๋ยวค่อยไปลองครับ อันนี้ไม่รู้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เหมือนเดิมชอบกดไลค์นะครับ เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ